ไม่ได้คุยกับบอลเลย
ข้าวเหนียวมาดิ
จังหวะนั้นยังไงครับบอล
หมกปลาพี่ จังหวะนั้นนะครับ
เออ
ผมเทคขึ้นไปรอประมาณ3 วิอะพี่เหมือนมิโรสลาฟโคเซ่เลยครับ
เออ เออไม่มีคน
ไม่รู้ผมบอลมาผมก็หลับตาหมงเหมือนกันนะพี่ ลูกแรกในชีวิตครับ
ไม่มีใครจับเหรอ
ไม่มีครับเพราะผมไปยืนกับประตูตอนแรกไม่มีใครกล้าคิด
เออเออเออแซงหน้าเม็ดเนี่ย
มึงไปเลยมึงไปเลยมึงหม่งมึงข้ามคานอยู่แล้วมึงอะ มึงไปเลยมึงหม่งมึงข้ามคานอยู่แล้วมึงอะ มึงเห็นกูเทคไหมขึ้นรอ3 วิ ก็ผมไปยืนกับประตูครับจังหวะแรกแล้วไม่มีใครมา
เออ
mark แล้วพอมาริโอจะ
เออ
cross ผมก็วิ่งขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็
เออ
บอลมาพอดีก็หลับตา
เออ
สะบัดไปงั้นนะครับ
เออสะบัดไปงั้นแล้วถอดเสื้อทำไม
นึกไม่ออกนึกอะไรไม่ออกครับ
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมาอันนี้หมกปลาครับแ
โอ้ เออ
เมื่อคืนฝันด้วยเมื่อคืนฝันด้วย
ม่ทำมาให้กินเมื่อคืนไอ้
เออ คือฝันว่าอะไร
ได้ตื่นเช้ามาปุ๊บบอกผมเลยว่า
ว่า
เฮ้ยวันนี้ผมฝันว่าคุณจะยิงคุณจะมงเข้าอะไรเนี้ย
เออเอ้ยจริงอ่ะ
ครับมันบอกเลยบอกก่อนเลย
จริงอ่ะ
บอกตื่นมาสะดุ้งตื่นมา
ตื่นมาปุ๊บบอกเลย
ถีบเลย เห็นแบบมุมนี้เลยแต่ว่าคนละฝั่งอะ
เออ
แต่เป็นเหมือนพี่โก้เปิดมาแต่ฝั่งนู้นไงเปิดเข้ามา
อืม อืม
แล้วตอนกินข้าวก็พูด
อืม
มุมนี้เลย
ตอนกินข้าวก็พูดตอนตื่นมาพูดกับผมก่อนเลย
จริงอ่ะ เออ
แล้วก็ ผมพอยิงเข้าปุ๊บผมนึกถึงใดเลย
แล้วเข้าจริงๆ
ยิงไปเข้าจริงๆครับ
มุมนี้เลย
เออ
ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยหม่งเข้าเลยเตะบอลมาโดนเพื่อนอำตลอดว่าเฮ้ยมึงหม่งบอลเป็นไหมอะไรเงี้ย แต่วันนี้ผมพูดได้แล้วว่าผมหม่งเป็นผมหม่งเป็น
ไอ้ย
เออได้นะ
เข้ามา
ขึ้นจะขึ้นไทยรัฐไหมขึ้นไทยรัฐไหม
ด้วย ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอดูพรุ่งนี้
ปกติต้องขึ้นไทยรัฐ
ครับ รอดู
<laughs> อาหาร
นี่สุดยอดครับ
อาหารของฮีโร่เรา
ทีเด็ดเลย ถ้ากลับบ้านผมต้องกินนี่พอดีพ่อแม่มาดูครับทำมาให้กิน
นี่ป้องเอามาให้ครับ
หมกปลาฮะ
ป้องเอามาให้
แล้วพ่อมาไหม
ป้อง
มากลับแล้ว
ร้องให้ใครได้ยินมันก็ทำไม่ได้ มันก็เลยต้องเก๊กไปแต่ข้างในฟูมฟายเป็นอะไร